สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา เรียนรู้นะครับ ดูในส่วนประกอบ ของสว่านไฟฟ้านะครับ วันนี้ก็ได้สว่านไฟฟ้ามานะครับ ก็มา เรียนรู้นะครับใน ส่วนประกอบนะครับว่าสว่านไฟฟ้านั้น นะครับมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็คือตัวเครื่องนะครับตัวเครื่อง นะครับ ตัวเครื่อง นะครับอันนี้ก็ สีเหลืองนะครับเด่นชัดเจน นะครับ ตัวสีเหลืองนี้จะเป็น พลาสติกนะครับ ที่เป็น พลาสติกทนไฟนะครับ ก็เป็นตัวครอบ นะครับอยู่ ด้านนอกนะครับ ส่วนด้านในนะครับด้านในก็จะเป็น กลไกของมอเตอร์ นะครับ ที่จะ เป็นแรงขับเคลื่อนนะครับอยู่ด้านในนะครับ ทีนี้เรามาดูที่มันอยู่ข้างนอกนะครับที่เราสามารถมองเห็น อยู่ข้างนอกนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็จะเป็น ปุ่มกดนะครับปุ่มกด นะครับ หรือว่า สวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้ นะครับก็ ใช้ในการกดเพื่อที่จะ ให้เครื่องทำงานนะครับ กดสวิตช์ตัวนี้นะครับเครื่องก็จะทำงานนะครับ ในปุ่มกดตัวนี้ก็จะมีปุ่ม ปุ่มปรับความเร็วนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถหมุนได้นะครับ เป็นปุ่มปรับความเร็วของรอบเครื่อง นะครับก็อยู่ที่เราต้องการแบบไหนอย่างไรก็ สามารถใช้ปุ่มตัวนี้นะครับปรับความเร็ว นะครับ ปุ่มต่อไปก็คือตัวนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มล็อก นะครับ ก็คือว่าเวลาเรากดสวิตช์นะครับเวลาเรากด สวิตช์นะครับ ทีนี้ ถ้าใช้ไม่นานนะครับถ้าใช้งานไม่นานก็สามารถที่จะกดแล้วก็เอานิ้ว นะครับค้างไว้ได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะ ใช้งานนานๆนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ปุ่มตัวนี้ในการล็อกสวิตช์นะครับ เวลา เวลาเรากดสวิตช์ลงไปนะครับ กดปุ่มตัวนี้ นี่นะครับ มันก็จะล็อกนะครับล็อกสวิตช์นะครับ ล็อกสวิตช์ไว้ปุ่มตัวนี้ก็จะ จะลงไปข้างล่างนะครับลึกลงไปนะครับก็เป็นการ ล็อกนะครับส่วน ถ้าเราต้องการปลดล็อกนะครับก็คือกดกดที่ตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ นะครับมันก็จะคลายออกมาแล้วก็ปลดล็อกเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นปุ่ม ปุ่มปรับซ้ายขวานะครับแต่ละยี่ห้อจะอยู่แตกต่างกันและมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้จะมีจะมีตัว กำกับเลยว่าเป็นซ้ายเป็นขวานะครับก็คือมีตัว R แล้วก็ตัว L นะครับ ตัว L นะครับสามารถปรับได้นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ดันดันไปนะครับ ดันไปก็จะโผล่มาทางนี้อันนี้ดันไปก็จะโผล่กลับมาคืนนะครับ นะครับไปซ้ายไปขวานะครับปุ่มตัวนี้ สามารถที่จะ ปรับนะครับเข้าปรับออกได้ นะครับ ต่อไปในส่วนของ ตัวช่องตัวนี้นะครับ ช่องตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นช่องช่องระบายความร้อนนะครับ ช่องระบายความร้อน เวลาเราใช้งานไปนะครับเครื่องก็จะระบายความร้อน ออกทางช่องนะครับ แต่ละยี่ห้อก็จะ มีลักษณะแตกต่างกันไปนะครับแต่ก็คือเป็นรูระบายนะครับช่องระบายความร้อน มีทั้ง สองข้างเลยนะครับอันนี้มีด้านหลังมีด้านบนด้วยนะครับเป็นช่องระบายนะครับ ก็คือทำให้เครื่องนั้น ร้อนร้อนช้าลงนะครับมีความร้อนอยู่แต่ว่าอาจจะช้าลงเพราะว่าเราระบายนะครับแต่ถ้าใช้งานไปเครื่องร้อนมากๆก็ต้องพักเครื่องนะครับ พักเครื่อง ต่อไปก็จะเป็นตัว หัวจับนะครับหัวจับดอกสว่าน นะครับหัวจับดอกสว่านตัวนี้จะจับได้มากได้น้อยนะครับดอกเล็กดอกใหญ่นะครับก็แตกต่างกันไปนะครับ อ อยู่ที่ขนาดนะครับของแต่ละ รุ่นนะครับว่าเราซื้อมานะครับขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับสว่านนะครับมันมีหลายขนาดนะครับ นั้นก็เลือกใช้นะครับเลือกใช้ตามความต้องการนะครับก็จะมี ดอก นะครับหรือ ประแจที่ใช้ในการหมุนนะครับหมุนเข้าหมุนออกนะครับเพื่อที่จะใส่ ดอกสว่านเข้าไปนะครับก็มีแถมมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ อ การ นำเสนอนะครับนำเสนอส่วนประกอบนะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นสายนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ สายก็ความยาวนะครับ เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ แถมมาให้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะใช้พื้นที่กว้างๆนะครับ ก็ต้องมีสายพ่วงนะครับ สายพ่วงเข้าไปนะครับ มือจับเนี่ยก็นะครับทำมาให้เหมาะมือพอดีนะครับ ตัวนี้มือจับนะครับ มือจับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนประกอบนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะไปแนะนำในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นการสาธิตนะครับ ว่าสว่านไฟฟ้านะครับเวลาเราจะใช้งานในการเจาะไม้หรือเจาะเหล็กนะครับ มันจะต้องมีวิธีการแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับส่วนประกอบของสว่านนะครับ เบื้องต้นนะครับ รูปร่างลักษณะหน้าตานะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ